สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ ก็พาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่ต์หมูย่างและก็เนื้อย่างกันนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรเลย ร้าน So Grill นะคะ ร้าน So Grill ก็อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เป็นสมาคมตระกูลตั้งนะคะ เพื่อนๆหาไม่ยากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเจนนี่ก็สั่งเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อ 599 นะคะ เมื่อกี้แอบถามน้องน้องเขาก็บอกว่า 599 เนี่ยเป็นราคาที่รวมน้ำแล้ว คือเป็นราคาเน็ตเลย ในน้ำจิ้มนะคะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มญี่ปุ่นมาให้ แล้วก็อันนี้เราสามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มันก็จะมีอยู่ในรายละเอียดตรงนี้แล้วค่ะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งได้ แล้วก็มันมีอีกน้ำจิ้มอีกอันนึงนะ เราจำชื่อไม่ได้อะเป็นภาษาเกาหลีอะเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เขาก็เอาถ่านมาเติมให้เจนนี่แล้วนะ เดี๋ยวอันนี้เจนนี่ลองชิม คืออยากจะลองชิมน้ำจิ้มทุกแบบเลยอะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูเนาะ แต่ว่าเบื้องต้นนะคะก็คือที่นี่จะมี 2 ราคาคือ 379 ค่ะ แล้วก็ 599 นะคะ ในส่วนที่มันต่างกันก็คือว่าถ้าเป็น 599 มันจะมีเมนูเยอะกว่าเดิมนะคะเราดูเมนูแรกก่อนนะคะ ที่เป็นของ 379 ก็จะเป็นในหมวดของหมู อันนี้เป็นหมวดของหมูนะคะ แล้วก็จะมีพวก ปลาดอลลี่ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีพวกข้าวปั้นนะคะ แล้วก็จะมีผัก แล้วก็ของกินเล่นเยอะเลย ตรงนี้มีเยอะมาก ส่วนที่เป็น 599 599 นะคะ คือนอกจากสั่งหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ยังมีตรงนี้ด้วย แต่ว่าจะเป็นเมนูสำหรับคนที่ชอบสายเนื้อเนาะ สายเนื้อเขาจะค่อนข้างที่จะมีเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เพื่อนๆชอบซีฟู้ดก็จะมีนี่เลยหอยเชลล์หอยแมงภู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นกุ้ง แต่ถ้าเพื่อนๆชอบปลาหมึก ปลาหมึกมันจะมีอยู่ในส่วนที่เป็นของข้างหน้าอยู่แล้วด้วย ก็จะมีปลาหมึกอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็จะมีขนมหวานให้ที่นี่เขากิ๊บเก๋ตรงที่เขามีบิงซูให้เราด้วยนะคะ มีบิงซูแล้วก็มีไอศครีม นี่อย่างที่บอกนะคะ ข้างล่างก็จะมีน้ำจิ้มให้เราเลือกหลายแบบ เพื่อนๆสามารถ request เขาได้ทุกอย่างเลยนะคะอุ๊ย เพิ่งเห็น มีชีสให้ติ๊กได้ด้วยอ่ะเราเอาชีสดีกว่า เอาชีสเพิ่ม แล้วเราเอาซุปด้วย ซุปมิโซะเนาะ เอาเห็ดด้วยดีกว่า เห็ด มีกิมจิด้วยไอ้ยะมีกิมจิ อุ้ยที่นี่มีไข่ตุ๋นด้วยนะ ไข่ตุ๋นเก๋มากเลย มีไข่ตุ๋นด้วย ทาโกยากิก็มีค่ะ อยากกินทาโกยากิด้วยดีกว่า เมนูน่าทานมากเลยเนาะ เมนูก็จะคือใบที่เขาติ๊กอะค่ะ เขาก็จะให้เป็นใบนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเขียนระบุโต๊ะก่อนนะว่า โต๊ะอะเราเป็นได้โต๊ะเลขที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเจนนี่สั่งเพิ่มไปอีกนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เจนนี่ลืมสั่งในส่วนที่เป็นของผักไปนะคะ ก็เลยสั่งของส่วนของผักไป โอเคขอบคุณนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูเนาะอีกข้างหนึ่ง เพื่อนๆก่อนมาทานก็คิดได้เลยเนาะว่าอยากกินเมนูไหนแต่ว่า ถ้าใส่เนื้อแนะนำเลยว่าต้องมาที่นี่นะเพราะว่าเนื้อเขามีเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะกินไม่อั้น2 ชั่วโมงเต็มแล้วก็ราคานี้คือรวมน้ำแล้วเน็ตแล้วเพราะว่าอย่างบางที่นะคะเขาก็จะเป็นราคาที่ยังไม่รวมน้ำแต่ที่เนี่ยสำคัญคือเพื่อนๆแบบว่าเตรียมเงินมาแค่นี้คือจ่ายเท่านั้นเลยจริงๆอันนี้นะคะเป็นหอย อันนี้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงก่อน แล้วก็มีกุ้งด้วยโอ้ยกุ้งเขาใหญ่มากนะเนี่ย ใหญ่มากเดี๋ยว ใหญ่จริงอ่ะใหญ่มากใหญ่มาก เดี๋ยวเราอยากให้เพื่อนๆเห็นนะว่ามันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากใหญ่มากนี่ตกใจมากเลยนะเห็นกุ้งนี่คือแบบว่าอลังการมาก น่าจะเป็นพวกสันคอแต่อันนี้เป็นเบคอนอันนี้เจนนี่จำได้เป็นเบคอนนะคะแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นเนื้อด้วย โอ้มีเนื้อมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นใบพายเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็มีหอยเชลล์ ที่นี่อาหารออกเร็วมากเลยนะคะ สั่งไปแบบไม่ถึง5 นาทีก็คือออกแล้วค่อนข้างที่จะเร็วมาก เดี๋ยวเราจะรวมอาหารซีฟู้ดเอาไว้ในจานนี้ดีกว่า ที่นี่นะคะกุ้งก็ตัวใหญ่หอยก็ใหญ่ ใหญ่ทุกอย่าง เพื่อนๆมาทานนี่คุ้มมากถ้าเพื่อนๆต้องการช้อนและส้อมก็สามารถ request เขาได้นะคะที่นี่ก็จะมี ช้อนและส้อมเนาะ โอ้ ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเราย่างไปก็จะเป็นเนื้อใบพายนะคะแล้วก็มีเบคอนแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นเบคอนเหมือนกันแต่เป็นในส่วนที่เป็นของเนื้อเนาะ คือชอบกุ้งมากกุ้งใหญ่มากอ่ะ
กุ้งตัวใหญ่ราคาไม่แรง
กุ้ง จริงก็ที่นี่นะสามารถ พาเด็กๆมาทานได้ด้วยเพราะว่าที่เนี่ยเมื่อกี้แอบเห็นแบบเมนูที่แบบว่าเป็นของกินเล่นนะเด็กๆทานได้เลยอ่ะก็จะมีตัวที่เป็นเฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายไอ้นี่ด้วยอะไรนะไก่คาราเกะเด็กน่าจะชอบถ้าพาเด็กๆมาแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะมีทาโกยากิแล้วก็ปูอัดเด็กชอบเลยแน่นอนเมนูพวกนี้เด็กๆชอบ แล้วที่สำคัญนะคะเด็กๆนี่ต้องไม่พลาดค่ะ <laughs> ส่วนที่เป็นของไอศครีมแล้วก็บิงซูเด็กก็ชอบเช่นกัน แล้วก็จะเป็นส่วนของผักนะคะแล้วก็ชีสด้วย เราลองเอาเห็ดลงเนาะ ที่นี่นะสั่งอาหารนะไม่ถึง5 นาทีมาเสิร์ฟแล้วอะ เพื่อนๆไม่รอนานเลยอะเพื่อนๆได้อย่างไวมาก อันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินแบบว่าเหมือนใส่หนังเกาหลีเนาะก็จะเอาแบบว่าเนื้อห่อใส่ผักกาดนะคะชุดผักนี่เลย หรือเพื่อนๆแบบว่าอ๋อไม่จ้าฉันใส่เนื้อล้วนๆไม่มีแบบว่าผักมาเจือเพื่อนๆจะกินเนื้ออย่างเต็มที่ เรามีกิมจิมาด้วยนะนี่ เราชอบแบบว่าอาหารทะเลที่นี่นะดูดิเจ๋งมากอ่ะ ใหญ่มาก ขอคีบก่อน น้ำจิ้มนะคะที่เขามาเสิร์ฟให้เราค่ะก็จะมีน้ำจิ้มอันนี้ที่เขาเทให้เราเลยนะแล้วก็จะมีตัวพริกนะเขาบอกให้ใส่พริกด้วยเพิ่มความเผ็ดจัดจ้านแล้วก็มีกระเทียม นะคะเดี๋ยวเราลองมาชิม แต่ถ้าเพื่อนๆชอบกินแบบใส่ซีฟู้ดเนาะก็จะมีตัวนี้ด้วยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว เผ็ดร้อนแน่นอนอันนี้เจนนี่กินแบบไทยๆนะ หมูเขานิ่มมาก ต่อไปเป็นเนื้อนะคะ สำหรับเพื่อนๆชอบสายเนื้อที่นี่มีเนื้อให้เยอะมาก แต่เนื้อเราจะลองจิ้มอีกน้ำจิ้มหนึ่งที่เขาบอกเป็นน้ำจิ้มเกาหลีเหมือนกัน ไม่รู้มันจะต่างกันยังไงนะเดี๋ยวเจนนี่ขอชิมก่อนซึ่งตัวเนี้ยกินแล้วก็เผ็ดนิดๆเพราะว่าเราใส่พริกไปเนาะแล้วก็มีความหอมของกระเทียมเดี๋ยวเราลองตัวนี้ก่อน ตัวนี้ออกหวานกว่า ถ้าเพื่อนๆชอบกินแนวหวานจะแนะนำตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหากเขาบอกว่า กินแบบว่าเหมือน อาหารทะเลเลยต้องซีฟู้ดแล้วค่ะตัวนี้เลย แล้วก็ถ้าชอบแจ่วๆก็ต้องเป็นน้ำจิ้มแจ่ว ยังไงแล้วเดี๋ยวเจนนี่ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆที่ร้าน So Grill นะคะอย่างไรแล้วนะคะหากมีโอกาสมาจังหวัดจันทบุรีนะคะฝากเพื่อนๆนะคะมาที่ร้าน So Grill นี้ค่ะรับรองว่าอร่อยไม่พลาดอาหารเสิร์ฟไวและสดด้วยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาต เพื่อนๆนะคะทานต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะฝากติดตามเจนนี่และให้กำลังใจเจนนี่ด้วยนะคะที่ช่อง JanyGoRound นะคะ วันนี้เจนนี่ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ